มอร่อย
จริงๆอร่อยอืมอันนี้กลิ่นกลิ่นกลิ่นหอมจริง
เจ้านี้อร่อย
ทุกคนหิวมากๆทุกคนกินข้าวยังคะ
เจ้านี้อร่อย
เจ้านี้
I จะได้ remember
อืมเจ้านี้
I you remember if you say เจ้านี้อร่อย
เจ้านี้อร่อย
โอเค remember
เจ้านี้อร่อย
โอเค เดี๋ยวชาลี
ได้เปลี่ยนไป คิดแต่ไม่ถึง คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ คิดแต่ไม่ถึง คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ เธอรู้บ้างไหมว่ามีใครทนทุกข์ทรมา
นะซ้อมมาก่อน
นอยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามจ
We eat just now นะ
Yes.
We eat all day
Today, today,
พิซซ่า
pizza,
two พิซซ่า
two pizza,
big big
truffle, truffle pizza and hachiki pizza.
สปาเกตตี้ two yeah
Pasta.
ยังถึงวันนั้น
อืม
What?
แถวนี้จริงๆมันก็มีแค่ก๋วยเตี๋ยวนะแล้วก็มีขิง
อืมอืม
นี่
อืม
เจริญอาหาร
จรณะหัน
Yes, you and me เจริญอาหาร
จรณหัน
Remember เจริญอาหาร
จรณหัน
five time one
จรณหัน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 อะไรอะ
good When you and me eat too much,
อืม
you and me เจริญอาหารอ้าว you remember ไหม
จร Yes จรณจรณหัน
อะไร and เจ้า